สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางงวดประจำวันที่ 10 นะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่ 205 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 588787 สำหรับ 58 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 87 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 787 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางเข้าเฉพาะตัวเด่น 5 นะครับผม ทางสปป.ลาวจะเอา 58 ไปเกณฑ์ล่างนะครับผม แล้วก็ชุดวิน 8778 แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม ไปไม่ถึง ก็ต้องขอโทษ FC พี่น้องนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 12 หลุดไม่นานแน่นอนนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม เลขเด่นในตารางนะจะมี 5 1 7 3 8 2 แอดมินจะฟันให้อยู่ที่ 5 วิ่งรูด 8 และก็ 7 5 จะมี 51 52 53 54 แล้วก็ 56 สำหรับ 8 นะครับผมมี 81 82 83 84 และก็ 86 สำหรับ 7 นะครับผมมี 71 72 73 75 และก็ 76 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี 55 88 และก็ 77 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมเป็น 312 นะครับผมชุดวิน 853 956 784 973 075 และก็ 587 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม 56 52 54 สำหรับ 8 นะครับผมมี 82 83 84 นะครับผม 7 มี 72 73 76 เบิ้ล 55 77 3 ตัวนะครับผม 312 956 784 973 แล้วก็ 587 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ